สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนันธิชานะคะ จะมาสอนวิชาภาษาไทย เรื่องการถอดคำประพันธ์ โดยความหมายของการถอดคำประพันธ์นะคะ คือการเอาบทประพันธ์ที่เป็นร้อยกรอง มาแปลให้เข้าใจความได้ง่ายขึ้นค่ะ การถอดคำประพันธ์จากบทร้อยกรองนะคะ คือการอธิบายความหมายของคำและเค้าโครงเดิมของบทร้อยกรอง โดยอาจอธิบายจากบทร้อยกรองที่เป็นบทบรรยายหรือพรรณนาโวหาร ทั้งนี้การถอดความมีประโยชน์คือทำให้เข้าใจบทร้อยกรองบทนั้นได้ง่ายยิ่งขึ้น ในการเรียนภาษาไทยนะคะ ทักษะด้านการอ่านเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ในบางครั้งบทเรียนนอกเวลาจะเป็นร้อยแก้วธรรมดา และก็จะมีร้อยกรองอีกด้วยค่ะ ซึ่งร้อยกรองบางบทนะคะ ใช้คำศัพท์ที่ยากและไม่คุ้นเคยในชีวิตประจำวัน จึงทำให้ยากต่อการทำความเข้าใจค่ะ การถอดคำประพันธ์นะคะ จะต้องอาศัยหลักการดังนี้ 1. รู้ความหมายของคำศัพท์ในเรื่องนั้นๆ ถูกต้องถ่องแท้ 2. ศึกษาเนื้อหาโดยรวมของเรื่องนั้นๆ 3. ถอดความทีละบรรทัดหรือวรรค โดยคำนึงถึงเรื่องราวก่อนหน้านั้น 4. ทำความเข้าใจกับข้อความที่ถอดตั้งไว้ และ 5 นะคะ เรียบเรียงข้อความใหม่เหมือนกำลังจะพูดเล่าเรื่องนั้นให้ผู้อื่นฟังนะคะ ตัวอย่างการถอดคำประพันธ์นะคะ เมื่อนั้นโฉมจันทร์กัลยามารศรี อยู่ด้วยยายตาได้ 5 ปี ยากแค้นแสนทวีทุกเวลา ครั้นค่ำตักน้ำตำข้าว ครั้นรุ่งเช้าเจ้าเข้าป่า เก็บผักเที่ยวหักฟืนมา กัลยาค้าขายได้เลี้ยงตัวนะคะ ถอดความได้ว่า ช่วงที่นางจันเทวีนะคะ อยู่กับตายายในระยะเวลา 5 ปีนั้น มีแต่ความทุกข์อยู่ตลอดเวลานะคะ กิจวัตรของนางจันเทวีคือ ช่วงค่ำจะตักน้ำตำข้าว และช่วงบ่ายจะเข้าป่าไปเก็บผัก เก็บฟืนและค้าขายเพื่อเลี้ยงชีพของตนเองนะคะ เป็นยังไงคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ ท้ายคลิปครูมีใบงานให้นักเรียนลองทำนะคะ เป็นใบงานให้นักเรียนลองถอดคำประพันธ์นะคะ อย่าลืมทำกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คาบหน้า